สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ อาจารย์คฑาเปิดดวงสิบสองราศีช่วงนี้ต้องระวังหน่อย สำหรับอาจารย์คฑาชินบัญชรเปิดดวงทั้งสิบสองราศี โดยพยากรณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีพิจิก สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ได้มีมิตรภาพใหม่ๆ แต่ยังต้องระวังเรื่องขัดแย้งการงานช่วงต้นดี ไม่มีสะดุด มีผู้ช่วยมาแบ่งเบางานเจรจาติดต่อราบรื่น หากคิดอยากเสนออะไรให้รีบพูด ช่วงนี้ราศีจับที่ปากขออะไรใครมักไม่พลาด ส่วนช่วงปลายงานสะดุดบ่อยการเงิน มีดวงได้ลาภจากความเสน่หา ต้องทำตัวดีเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วงต้นถึงกลางเหมาะในการทำเรื่องขอกู้ยืมความรักคนโสด ได้สมรักสมปอง ได้เจอคนถูกใจ มีรักหอมหวานส่วนคนมีแฟนแล้วช่วงต้นถึงกลางหวานชื่น หากกำลังมีปัญหาขัดแย้งคาใจจะเข้าใจกันได้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ